รองเท้าสตั๊ด Pan Super Sonic 23.2 แตกต่างกับตัว 23.3 อย่างไร วันนี้เรามาชมกัน เรามาเริ่มกันที่ตัว 23.3 กันก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นตัว basic นะครับ ตัว upper ของเขาจะทำมาจากหนังเอวลอยนะครับ มาพร้อมกับงานสกรีนที่พิมพ์ลายไปที่ตัว body ของน้องนะครับ ชุดพื้นนะครับเป็นปุ่มกลมสลับปุ่มใบมีดแบบทั่วไปเลยครับ รุ่นนี้นะครับจัด flash sale เหลือเพียงคู่ละ 509 บาทนะครับ ไปกันต่อที่ Pan Super Sonic 23.2 ตัวรองท็อปเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับตัว upper ของน้องเป็นหนังไมโครไฟเบอร์นะครับ มาพร้อมกับการอัดลายไปที่ตัว body ของน้องนะครับ ด้านในตรงส้นรองเท้านะครับ มีการบุโฟมให้อย่างดีพร้อมหุ้มผ้าอีกหนึ่งชั้นครับ ชุดพื้นนะครับเป็นปุ่มกลมสลับปุ่มใบมีด มาพร้อมเทคโนโลยี Durable Frame เป็นคานอยู่ตรงกลางนะครับ ช่วยในเรื่องการกระจายน้ำหนัก รุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 985 บาทครับ